สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับรายการมาลองดูรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวปืนนวดมินิ Philips รุ่น PPM 7303 กันค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลย นี่นะคะ ด้านในก็จะมีกระเป๋ากันฝุ่นมาให้ด้วยนะ จะเป็นเนื้อผ้าแบบกำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นคู่มือนะคะทุกคน จะมีมาให้2แบบนะคะทุกคน แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบละเอียด ส่วนแบบที่2เนี่ยจะเป็นวิธีการใช้งานแบบรวบรัดนะคะทุกคน ภาษาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องนวดนะคะ มีมาให้1เครื่องนะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้นะคะ สายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็น Type C นะคะทุกคน ส่วนหัวเปลี่ยนเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด6หัวนะคะ ก็จะมีหัวประคบร้อนแบบโลหะ หัวแบบยางหัวกลม อันนี้เป็นแบบหัวแบบกรงเล็บนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหัวปลายแหลม อันนี้เป็นหัวแบบรูปตัว U นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบลิ่มนะคะ เจ้าตัวเครื่องนวดตัวนี้นะคะ จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะ แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ 1,300 มิลลิแอมป์ในตัวถึง2ก้อนเลยนะคะ น้ำหนักเนี่ยไม่หนักมากนะคะ สามารถพกพาได้สะดวกเลย จัดเก็บก็ง่าย แถมยังจับถนัดมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานแต่ละหัวกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนเราจะต้องใส่หัวเครื่องนวดลงไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยเปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราใส่หัวตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็นหัวปลายแหลมนะคะ ทุกคน พอเราใส่หัวเครื่องนวดเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมากดตรงปุ่มเปิดตรงนี้นะ ให้กดค้างไว้สักครู่นะ มันก็จะขึ้นขีดมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สีเขียวๆ แสดงว่าเครื่องเนี่ยเปิดแล้วนะ แล้วก็ให้เรากดปุ่มอีก1ครั้งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เครื่องก็จะทำงานเลยนะ อันนี้คือระดับที่1นะคะเพื่อนๆ กดต่อไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้ากดอีก1ครั้งนะคะ มันก็จะหยุดการทำงานนะ ถ้าเรากดปิดแล้วก็กดค้างเหมือนตอนเปิดนะคะ ให้ไฟมันดับไปนะ เจ้าหัวปลายแหลมนะคะ หัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการนวดกระแทกเฉพาะจุดนะ บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อได้อย่างแบบรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ หัวนวดต่อไปนะคะ หัวนวดตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวนวดแบบกรงเล็บนะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้หัวนวดตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องใส่หัวนวดปลายแหลมลงไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยใส่เจ้าหัวนวดตัวนี้ลงไปนะ หัวนวดตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการนวดแบบอ่อนโยนด้วยปุ่มซิลิโคน 6 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ
ลบย้อน
ต่อไปนะคะจะเป็นหัวแบบยางหัวกลมนะ หัวนี้เนี่ยจะให้ความสัมผัสแบบนุ่มยืดหยุ่น แล้วก็แบบเป็นมิตรกับผิวหนังเราด้วยนะ ทำความสะอาดก็ง่าย สามารถใช้นวดได้ทุกจุดเลยนะคะ
แต่ที่เราไม่ห่วง เราจะได้ตอนที่เราอยู่ แบบรวมกับเราเที่ยวได้อะไรเรา ลงไปแล้ว
ต่อมานะคะจะเป็นหัวแบบลิ่มนะ เหมาะสำหรับการนวดเนื้อเยื่อขอบกล้ามเนื้อนะ แล้วก็จะทำให้รูปร่างของกล้ามเนื้อเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ หัวต่อมานะคะจะเป็นหัวรูปตัวยู เหมาะสำหรับการนวดเฉพาะบริเวณที่ปวดนะคะ
จำคืออะไร ผมอยู่ได้ทีมครับ อะไร
หัวสุดท้ายนะคะจะเป็นหัวประคบร้อนแบบโลหะนะ ประคบร้อนเพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เพิ่มแรงกระแทกในการนวดด้วย อุณหภูมิของประคบร้อนเนี่ยจะคงที่อยู่ที่ 45 องศานะ
ปกติ
หัวนวดตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยนะ เวลานวดเนี่ยเขาเนี่ยจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนการปิดเครื่องนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดค้างไว้เหมือนตอนเปิดเครื่องนะ แบบนี้ก็เป็นการปิดเครื่องไปแล้วนะคะ การดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวเครื่องนะคะ เราจะดูจากตอนเราเปิดเครื่องนะ นี่นะคะเพื่อนๆ มันจะมีจุด 5 จุดกับพริบแบบนี้นะคะ ถ้าไฟขึ้นเป็นสีเขียวเนี่ย ปริมาณแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 51-100% นะ ถ้าไฟขึ้นสีส้มเนี่ย ปริมาณแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 11-50% นะคะ สุดท้ายถ้าไฟขึ้นสีแดงเนี่ย แบตเตอรี่จะอยู่ต่ำกว่า 10% นะคะ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับปืนนวดเครื่องนี้นะคะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ นวดแรงนะคะเพื่อนๆไม่ได้นวดเบาๆเลยนะ แถมยังมีหัวเปลี่ยนให้หลายหัวเหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลายนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยก็มีอยู่ในตัวแล้วก็ใช้งานได้นานด้วย ใช้งานได้ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกไปไหนมาไหนได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องมาลองดูรีวิว Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ